เราอยู่กับน้องอุ๋ยนะคะมาเตอร์สวิตของเรานะคะที่นำเพิ่งลงเฟซบุ๊กไปนะคะว่าวันเดียวที่เปิดร้านคือได้ห้าหมื่นบาทนะคะเดือนเดียวทำยังไงถึงได้สองแสนน้องอุ๋ยบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่หนูจะเปิดร้านนะคะ เราก็ต้องโปรโมทร้านเต็มที่ให้ทุกคนได้รู้จักอะค่ะ ว่าเราจะเปิด โดยที่หนูไปแจกใบปลิวพวกแม่ค้าค่ะ ตามตลาดนัดแล้วก็ลงเพจลงเฟซบุ๊กอะค่ะ โปรโมทเต็มที่เลยว่าเราจะเปิดวันนี้วันนี้ พอเปิดวันแรกก็คือคนมากระหน่ำร้านเลยตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ จากต่างอำเภอต่างจังหวัดใกล้เคียงก็มากันค่ะ แน่นร้านเลยตั้งแต่เปิดร้าน ดูแล take care ทุกคนเลยค่ะ หนูจะแบบดูเลยใครเข้ามาบ้านหนูจะเข้าไปแนะนำเขาทุกคนเลยค่ะวันแนะนำเช่นก็แบบเสื้อผ้าเราสวยๆนะคะ Switch On พี่เคยดูไหมคะ ที่ออกรายการ เอส เอ็ม บี ตีแตกแล้วก็ออกหลายๆรายการ เสื้อผ้าของเราจะเป็นแบบคัดมาแล้วสวยๆเกรด เอ ทุกตัวคุณภาพค่ะ แล้วก็แล้วก็ราคาไม่แพงราคาพิเศษค่ะ อย่างลูกค้าที่รับไปขายอะค่ะ ก็จะสามารถเราขายราคาแพ็กเกจเดียวกับ Switch On ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้เลือกได้ทุกตัว เปลี่ยนได้ไม่อั้นค่ะ
แล้วทำยังไงยอดขายถึงสองแสนในเดือนเดียว
ก็คือ ตั้ง ค่ะทำยังไงถึงขายได้เยอะยอดขายสองถึงสองแสนใช่ไหมคะ ก็คือว่าพยายามแบบลูกค้าที่เข้ามาใหม่อะค่ะ ขายทุกคนที่เข้ามาจะได้ใจเราทุกคนเลย หนูจะบอกทุกคนเลยว่าเดี๋ยวพี่แวะมาดูอีกได้เรื่อยๆเลยนะคะเสื้อผ้าหนูมาใหม่สวยๆเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็แนะนำเพื่อนมาด้วยนะคะ พอครั้งต่อไปเขาก็แนะนำเพื่อนๆมาค่ะ ลูกค้าประจำเยอะมากค่ะ แล้วก็รายใหม่ ๆ ก็มาอีก แล้วก็ลูกค้าประจำก็พาเพื่อนๆ พาคนรู้จัก เขาจะขยายวงกว้างกันต่อๆกันไปเองเลยอะค่ะ
แล้วเขาคือมามาซื้อซ้ำบ่อยไหม
อย่างลูกค้าประจำที่มาซื้อซ้ำก็บ่อยค่ะ บางคนมาแบบเกือบทุกวัน บางคนมาวันหนึ่งหลายรอบก็มีแบบ
ทุกวัน
ใช่ บางคนมาทุกอาทิตย์อะค่ะ มาทีเป็นคันรถเลยแบบ จะมีกลุ่มหนึ่งลูกค้าประจำอะค่ะ มาทีแบบสามสี่คันรถ บอกว่าประทับใจมาก ประทับใจร้านเรา ประทับใจเสื้อผ้าอะค่ะ แล้วเขาก็บอกจะมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ก็อยากจะให้น้องหุยนะคะฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นจริงๆมันเป็นหน้าฝนมันอาจจะยากนิดนึงแต่หุยก็ปราบเซียนหน้าฝนได้สำเร็จให้กำลังใจคนที่เขากำลังเพิ่งเริ่มหน่อยเพราะมึงก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันเนาะ
ก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะคะ ให้สู้ๆ ถึงจะมีขาย ขายไม่ดีบ้างขายดีบ้างแต่มันก็เฉลี่ยกันนะคะ ต้องเชื่อมั่นใน Switch On ว่า Switch On คือสุดยอดแล้วเราถึงเข้ามา ที่นี่อะค่ะ แล้วก็เชื่อที่สำคัญต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำได้คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่เราเห็นบางคนทำไม่ได้ก็ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ค่ะ เราก็อาจจะทำได้ก็ได้ค่ะ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องหุยนะคะนี่ก็คือสุดยอดนะคะของเราอีกคนนึงนะคะวันเดียวที่เปิดร้านห้าหมื่นแล้วก็เดือนเดียวสองแสนก็ขอให้น้องหุยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณมากนะคะ